โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์ใช้น้ำมันไปสู่รถยนต์ไฟฟ้า แถมล่าสุดมีข่าว Tesla กำลังจะเข้ามาตั้งฐานการผลิตในไทยบนพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า 2 หุ้นนิคมอย่าง AMATA กับ WHA ที่ถูกมองว่าได้ sentiment เชิงบวกจากข่าวนี้จะน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น กระแสรถยนต์ไฟฟ้าในไทยร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากยอดจองในงาน Motor Expo 2023 รถยนต์ไฟฟ้าติดท็อป 10 ถึง 6 ค่าย ไม่ว่าจะเป็น BYD ในอันดับที่ 3 Aion อันดับที่ 4 MG อันดับ 5 ฉางอันอันดับ 6 และ GWM ในอันดับที่ 7 สะท้อนถึงความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าของผู้บริโภค แถมล่าสุดผู้เล่นยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Tesla มีแผนเข้ามาลงทุนในไทยอีกด้วย โดยเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีออกมาระบุว่า Tesla ต้องการที่ดิน 2,000 ไร่ และกำลังอยู่ระหว่างตัดสินใจว่าจะเป็นพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งไหน หาก Tesla เข้ามาตั้งฐานการผลิตในไทยด้วยที่ดิน 2,000 ไร่ เท่ากับว่าจะมีขนาดใหญ่ในระดับ Giga Factory Scale เลยทีเดียว รายได้ของหุ้นนิคมอุตสาหกรรมมาจาก 2 ส่วนหลัก คือรายได้จากการขายที่ดิน ซึ่งเป็นรายได้ไม่ประจำ และรายได้ประจำที่มาจากธุรกิจให้บริการสาธารณูปโภค อย่างน้ำและไฟฟ้า รวมถึงค่าเช่าในธุรกิจโลจิสติกส์ การขายที่ดินมีความไม่แน่นอนสูง ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จึงพยายามมุ่งเน้นการสร้างรายได้จากรายได้ประจำ ด้านผลการดำเนินงานของหุ้นนิคมอุตสาหกรรมจะเห็นว่าทั้ง AMATA และ WHA โดนผลกระทบค่อนข้างจำกัดจากวิกฤตโควิด -19 เห็นได้จากกำไรที่ย่อตัวลงมาไม่มากนัก และฟื้นตัวได้เร็ว โดยปี 65 ทั้ง 2 บริษัททำกำไรได้มากกว่าก่อนโควิด -19 ไปแล้ว ส่งผลให้ราคาหุ้นของทั้ง 2 บริษัทปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่น โดยเฉพาะปีนี้ที่ตั้งแต่ต้นปี outperform เมื่อเทียบกับเซ็ตอย่างชัดเจน ผู้บริหารหุ้นนิคมอุตสาหกรรมของทั้ง 2 บริษัทต่างแสดงความมั่นใจว่ายอดขายที่ดินปีนี้จะทำได้ตามเป้า โดยเฉพาะอานิสงส์จากการย้ายฐานการผลิตจากจีนมาไทย และการรุกตลาดเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม สำหรับ AMATA ในงวด 9 เดือนแรกของปีนี้ ขายที่ดินได้แล้ว 1,203 ไร่ และไตรมาสที่ 4 คาดว่าจะมียอดขายไม่ต่ำกว่า 500 ไร่ จากกลุ่มนักลงทุนจีน ญี่ปุ่น และไต้หวันเป็นหลัก ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นคาดว่ายอดขายที่ดินในปีนี้จะทำได้ไม่ต่ำกว่า 1,700 ไร่ และมีโอกาสสูงถึง 2,000 ไร่ในปีหน้า ส่วน WHA งวด 9 เดือนแรกปีนี้ขายที่ดินได้ราว 2,000 ไร่ เป็นยอดโอนไปแล้ว 1,000 ไร่ ทำให้คาดว่าในไตรมาสที่ 4 จะโอนที่ดินได้มากขึ้นจากยอด backlog ที่สูงถึง 1,500 ไร่ และเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาได้ทำสัญญาปิดดีลกับฉางอัน หนึ่งในกลุ่มยานยนต์ชั้นนำ 4 กลุ่มของจีน ด้วยสัญญาซื้อขายที่ดิน 250 ไร่ เพื่อตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าด้วยมูลค่าโครงการเฟสแรกกว่า 8,800 ล้านบาท สอดคล้องกับมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ประเมินว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ โดยเฉพาะในกลุ่ม EV และ Supply Chain รวมถึงอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ที่ยังมีอุปสงค์ต่อเนื่องในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า จะหนุนการขายที่ดินของอมตะกับ WHA ด้วยแรงหนุนของ location ที่ดีและสาธารณูปโภคที่รองรับได้ ด้านความเห็นนักวิเคราะห์จาก IA Consensus ส่วนใหญ่แนะซื้อ 2 หุ้นนิคมอุตสาหกรรมอย่างอมตะกับ WHA สำหรับประเด็นข่าวการเข้ามาตั้งฐานการผลิตของ Tesla ถูกมองว่าเป็น sentiment เชิงบวกที่ยังไม่ได้รวมเข้าไปในประมาณการ อมตะกับ WHA ดูน่าลงทุนจากแนวโน้มพื้นฐานที่สดใส ทั้งในแง่มีที่ดินในมือพร้อมรับการเข้ามาของทุนจีน และข่าวการเข้ามาของ Tesla ก็สร้าง sentiment เชิงบวกอีกด้วย